เช้าวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหล่าสาวงามทั้งหลาย นำทีมโดย นายกน้อง นายกคนสวยของอบต.น้ำปิน ได้พร้อมใจกันมาจัดเตรียมข้าวปลาอาหาร อาหารคาวหวาน รังสรรค์ความอร่อยและคุณภาพกันอย่างสุดฝีมือ ซึ่งเมนูอาหารแต่ละชนิดได้ถูกคัดเลือกคัดสรรมาอย่างดี และใช้วัตถุดิบที่สะอาดปลอดภัย สาวงามทุกคนตั้งใจและถอดหัวใจในการประกอบอาหารในครั้งนี้ ซึ่งอาหารแต่ละชนิดได้บรรจงทำด้วยความประณีตและความตั้งใจเพื่อจะให้รสชาติออกมาได้อย่างถูกปากถูกใจของผู้ที่ได้ริมรสในงานครั้งนี้ จวบจนเวลา เก้าโมงโดยประมาณ พระสงฆ์ซึ่งได้รับนิมนต์ได้เดินทางมาถึง หลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีสงฆ์โดยนายกน้องได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นได้กล่าวคำอาราธนาศีล และต่อด้วยอาราธนาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไป
อิมินา
อิมินา
สักการเรนะ
สักการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินา สักการเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินา สักการเรนะ
สังฆังวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อามะพันเต
ต่อไปเพิ่งกล่าวสมาทานศีลห้า ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อานังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิปิโลตัสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมทราสธาเร วะโหสนิวาโตจะสันทุตถิตกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง กลมจานะทัสสนังนิพพานัสสิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสโลกธรรม
เห็น
หลังจากทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่การช่วงถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ โดยได้จัดข้าวปลาอาหารที่ได้จัดเตรียมไว้นำมาถวายแด่พระคุณเจ้า
อาจารย์นะ
หลังจากพระท่านฉันภัตตาหารเสร็จ ทางเจ้าภาพจึงได้นิมนต์หลวงพ่อแห่งวัดถ้ำเขาวง ได้มาเจิมร้านเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทางร้าน หลังจากนั้นหลวงพ่อจึงได้พรมน้ำมนต์ ซึ่งเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อความศรัทธาของคนไทยมาตั้งแต่โบราณกาล
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เมื่อถึงเวลาพระสงฆ์ได้กลับวัด เจ้าภาพจึงได้เชิญญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันอันสุดอร่อยในครั้งนี้
ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
ถึงแม้จะเป็นเพียงงานเล็กๆเรียบง่าย แต่ยิ่งใหญ่ไปด้วยความรัก แต่ยิ่งใหญ่ไปด้วยความเมตตา และยิ่งใหญ่ไปด้วยมิตรภาพ มากด้วยรอยยิ้ม มากด้วยความเป็นสิริมงคล ที่ทุกคนพร้อมใจมาให้กำลังใจกับน้องเอคอฟฟี่ในครั้งนี้
ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางถนนบ้านบึงแกลง ก็แวะมาทานกาแฟที่น้องเอคอฟฟี่ได้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ